กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ จากกระแสดราม่า กระแสกดดันบอสโจนะครับ ว่าทำไมไม่ออกมาจัดการปัญหาเหล่านี้เสียทีนะครับยิ่งกลุ่มบรรดา FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ศิลปินของตนเองศิลปินที่ตัวเองรักชื่นชอบเนี่ยถูกกระทำ จากฝ่ายของบรรดา FC ต่างๆของศิลปินน้อยท่านนู้นแล้วก็กลุ่มก้อนของคนที่สร้างปัญหาให้กับองค์กรนะครับต้นสายปลายเหตุจริงๆมันเริ่มต้นมาจากคนนอกองค์กรเนาะโพสต์ด่าทีมแอดมินของบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับซึ่งเป็นทีมของ ผู้บริหารทั้งนั้นเลยนะครับ สร้างความไม่พอใจให้กับทีมผู้บริหารเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับ คนนอกวงกรว่าแฟนแม่ติ๋มเนาะ แล้วก็ปัญหาต้นตอที่ทำให้เกิดเหตุการณ์กระแสกดดันอย่างหนักก็คือช่องของแดนเซอร์นะครับ มีการบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋ง บูลลี่นิ้วมือของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งให้กับบรรดา FC ต่างๆผู้ที่รักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับศิลปินของเขาถูกกระทำเขาย่อมทนไม่ได้นะครับเป็นแรงกดดันให้บอสโจอย่างยิ่งเลยนะครับกระแสกดดันให้ไล่ออก ผู้ที่สร้างปัญหาให้กับองค์กร ผู้ที่สร้างดราม่าต้นเรื่องนะครับในที่สุดบอสโจก็ได้ออกมาปกป้องลูกสาว แจ่มแจ้งชัดเจนเลยนะครับสรุปแล้วก็คือ ช่องแดนเซอร์นะครับ บอสโจสั่งปิด ชั่วคราวนะครับโดยไม่มีกำหนดเนาะแล้วก็ คนต้นเรื่องที่ด่าทีมแอดมินบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับ แบนเด็ดขาดห้ามเข้ามาหลังเวที ตลอดไปนะครับแล้วก็ น้องฮักแพงแล้วก็แม่ติ๋มเนี่ยก็ต้องแยกกันอยู่คนละเต็นท์เต็นท์ใครก็เต็นท์มันนะครับห้าม ไลฟ์สดคู่กัน ช่องใครก็ช่องมันใครมีช่อง YouTube ก็ช่องใครก็ช่องมันนะครับ นี่แหละครับผมก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับ ใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคิดร้าย ดูถูกเหยียดหยามบูลลี่ยังไงก็ตามนะครับผมเคยพูดแล้วว่าเขาจะต้องแพ้ภัยตนเองนะครับสิ่งกระทำต่างๆที่คิดไม่ดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง จะต้องกลับเข้าหาตนเองและก็พ่ายแพ้ภัยตนเองนะครับ โชคดีนะบอสโจไม่ไล่ออกนะครับแรงกดดันจาก FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งนี่กดดันให้ไล่ออกนะครับแต่ว่าบอสโจนี่ ก็คงจะมีเมตตาในมุมมองของผู้บริหารเนาะ ก็ถือว่าหากใครได้ทำผิดอีกบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งอีกนะครับจะต้องถูกไล่ออกเด็ดขาดนะครับหากใครบังอาจ หรือว่าบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งทำความผิดซ้ำซากนะครับ ครั้งต่อไปจะต้อง check out ออกจากวงนะครับบอสโจก็ได้พูดแล้ว สำหรับน้องฮักแพง FC น้องฮักแพงต่างๆ กลุ่มก้อนนี้นะครับเคยสร้างปัญหาตลอดเลยเนาะ ในโลกโซเชียลนะครับบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งต่างๆนานาแซะ แม้กระทั่งศิลปินในวงเดียวกันสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ น้องปอมแปมอติพรนะครับก็ยังถูกบรรดา FC ของศิลปินน้อยท่านนี้ หรือว่า กลุ่มคนเหล่านี้แหละครับ FC กลุ่มคนเหล่านี้แหละกลุ่มก้อนนี้แหละที่บูลลี่ น้องปอมแปมนะครับ เรื่องมาลัยเนาะที่มีบรรดา FC ต่างๆแซะนะครับ FC ของกลุ่มนี้แหละสร้างปัญหาต่างๆนานาโลกโซเชียลก็รู้กันอยู่ นะครับ ในแอป TikTok แอปดำนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ กลุ่มก้อนของศิลปินน้อย กลุ่มนี้แหละครับที่สร้างปัญหาแซะบูลลี่ด้อยค่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เนื่องมาจากความอิจฉาริษยา น้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับ ทั้งที่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือบอสน้อย ลูกสาวพ่อโจนะครับ ลูกสาวบุญธรรม ของพ่อโจแม่นุชนะครับ เป็นเพชรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเพชรขององค์กรนะครับ เป็นแม่เหล็กผู้ที่ดึงดูดบรรดา FC ต่างๆ แล้วก็ผู้ จ้างงานนะครับ ผู้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ มีบารมีมี แรงดึงดูดบรรดา FC ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ มีกระแสที่ทำให้ผู้คนนี่มาชื่นชอบนะครับ support วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนมีชื่อเสียงโด่งดัง จนมีวงสองขึ้นมานะครับ แต่เนื่องด้วยผู้คนเหล่านี้เกิดความอิจฉาริษยาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เลยคิดผิดทำผิด สิ่งที่คิดผิดทำผิดเกิดขึ้นมาจากแรงยั่วยุแรงอคติจากบรรดา FC ต่างๆเสี้ยมนะครับเสี้ยมให้ศิลปินน้อยหรือว่ากลุ่มก้อนนี้หลงผิดไปด้วยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงกรสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องไม่เคยคิดอิจฉาริษยาใครทั้งสิ้น ไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ จิตใจน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กที่มีเมตตาอบอ้อมอารีเจียมเนื้อเจียมตนนะครับ ไม่เคยคิดว่าตนเองนี่เด่นดังเหนือใครทั้งสิ้นนะครับ ทั้งที่บอสโจนี่ให้เรียกบอกว่าบอสน้อยบอสน้อยเป็นลูกสาวผมเป็นลูกสาวผม แต่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ ก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมนะที่เรียบง่ายไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ จิตใจน้องมีความอบอ้อมอารีมีเมตตาสูงนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับจะโด่งดังแค่ไหน จะดีแค่ไหน มันก็ย่อมมีคนที่รักและไม่รัก เช่นเดียวกันนะครับ มีทั้งคน เยินยอสรรเสริญแล้วก็มีคนที่ติฉินนินทานะครับ เป็นธรรมดา โลกมีสองขั้วนะครับคนที่อิจฉาริษยาคนที่ไม่ชื่นชอบเราก็ย่อมมีคนรักย่อมมีคนชังเป็นธรรมดานะครับในที่สุด กระแสดราม่าต่างๆที่บูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งครั้งนี้นะครับพ่อโจได้ออกมาปกป้องลูกสาว ดังที่ควรจะเป็นแล้วนะครับ ก็ทำให้บรรดา FC ต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ได้รับความสบายใจขึ้นนะครับ ก่อนหน้านั้นได้สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจไปอย่างยิ่งเลยนะครับบรรดา FC น้องอุ๋งอิ๋งนี่เจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะครับที่ศิลปินน้อยของตนเองถูกกระทำ ถูกแซะถูกกล่าวหาตลอดเวลานะครับ มันก็มี FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กดดันบอสโจ
ฮักแพง มีการไปโพสต์ ด้วยคำที่เกี่ยวกัน ไม่เหมาะสม แล้วคนที่โพสต์ก็คือ ไม่ใช่ศิลปินแต่เป็นคนที่ติดตามศิลปิน มื่อนี้เพิ่นมาว่าครับเป็นทีมครับ บ่มาเป็นว่า ผมว่าบ่มาดีที่สุดครับ หนึ่งเป็นตัวอย่างไม่ดี สองเป็นคำที่ไม่เหมาะสมทีมผู้บริหารไม่พอใจ และไม่สมควรอย่างยิ่ง และศิลปินอยากให้มี ศิลปินหลายๆคนมีบ้านฮัก พ่อเข้าใจทุกที่กระทบกระทั่งกัน ไม่อยากให้มี ไม่อยากให้เจอ อย่างฮักแพงก็ ทำมาหากินบางครั้งก็โดนทัวร์ลงโดยไม่รู้เรื่องบ้าง อย่างนี้อย่างนั้นบ้าง ฉะนั้นก็คือ คนที่โพสต์นี่อยู่ไกลเราฮักแพง ผมก็เลยมองว่า คือฮักแพงสิบริเสียน้ำก็คือตอนนี้แยกอยู่ใครอยู่มันแล้วเนาะอยู่คนละเตียงแล้วเนาะไม่ติม ยูทูบก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายกันคนละช่องไลฟ์คนละช่องเลยไม่ต้องไป อะไรกัน ทำหน้าที่ใครทำหน้าที่มันแม่ทีมก็ทำหน้าที่ของแม่ทีม แล้วฮักแพง เราอยู่บ้านของฮักแพง อยู่เตียงใครเตียงมัน แล้วก็ฝากถึงผู้ติดตามศิลปินด้วยนะครับ กฎระเบียบภายในวงศิลปินก็ต้องไปบอกด้วย แล้วในส่วนของ พ่อได้รับ feedback มานี่เกี่ยวกับ เรื่องนี้เกี่ยวกับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าครอบครัวสาวน้อยเรา กระแสอีหลา มาแห้งแล้วมีคนฮัก คนชื่นชมหลาย ถ้าใครเสี่ยงที่จะพูดถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถ้าในทางที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าในสิ่งที่ลบๆเนี่ย ถามมาว่า ถ้ามีคนมาว่าลูกพ่อพ่อกับพ่อย่อมกันเนี่ย พ่ออยากรู้ต้นสายปลายเหตุ แล้ว มี YouTube ช่องหนึ่ง ในช่องต้นหลิวอยู่ในต้นหลิว เขาบอกว่า ต้นหลิวอะไรหมายถึงบูลลี่ไปพูดเรื่องอะไร มาพูดให้พ่อฟังนี่
ก่อนที่จะมี
มาพ่ออยากรู้ เรื่องมันเป็นแบบไหนลูก
ก่อนที่มันจะมีข่าวว่ามีคนพูดหนูไม่ได้ไลฟ์สดมา4-5 วันค่ะพ่อแล้วคนที่ไปพูดเขาบอกว่าหนูไลฟ์สด ว่าหนูบูลลี่มืออุ๋งอิ๋ง แล้วหนูไม่ได้พูด
หนูไม่ได้พูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมาจากไหนถ้าหนูไม่ได้พูด
มันมาจากคนปั่น มีคนไปปั่นไปพูดในช่องไลฟ์สด
กี้ไปฟังนี่
ก่อติด
ไหม
อะไรนะ ช่องยังบอก ช่องก่อติดน้องอุ๋งอิ๋งลำเพลินนี่แหละค่ะ มีคนไปเปลี่ยนว่า มีคนมาบูลลี่แดนเซอร์วงสองไปบูลลี่มืออุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวพี่หมอชีเพิ่นกาอ่านแล้ว